ลูกจะเอาอะไร หืม อ่ะลูกจะเอาอะไรนะ หืม ไหนบอกสิลูกเอาอะไร บอกบอกดิบอกดิเอาอะไร หืม เอาอะไรเอาอะไรครับ เอาอะไร หืม จะเอาอะไรเนาะ หืม เอาอะไรล่ะ หืม ก็บอกดีลูกจะเอาอะไร เอาน้ำแข็งบอก เอาน้ำแข็ง โอ้อากาศร้อน โอ้ อ่าอากาศร้อนเอาน้ำแข็งเนาะ อากาศร้อนลูกจะเอาน้ำแข็งโอ้ย แค่นี้ก็ต้องโวยวายให้กันด้วย อืม โอเคเนาะได้แล้วเนาะ ได้ยัง ได้แล้วโอเคแล้ว เออ